โอเคหวัดดีทุกคนไอ้สัตว์ หวัดดีทุกคนนะครับผมอยู่กับวรพาในเกมนะครับผมมีชัวร์พีพีนะอยู่กับพี่ตูนนะครับบอดี้สแลมของเรานะ ครับครับ อะไรคือครับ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 ก็ต้องปลดออกหน่อยนะพี่เดี๋ยวมันจะแน่นเกินเพราะครับ ครับครับ ห้าเลยพี่คำเลยดิ โอ้ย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 พี่เดี๋ยวเซิร์ฟ lag นะพี่เดี๋ยวเซิร์ฟ lag นะพี่ พี่วางน้ำพี่เดี๋ยวเซิร์ฟ lag นะพี่ พี่วางน้ำเดี๋ยวเซิร์ฟ lag นะพี่ ตีได้แล้วเอาใหญ่เว้ย ตีได้แล้วเอาใหญ่เว้ย วันนี้ชาติ และองค์ราชา มวลประชาจะมาพ้นภัยขอทำงานดูแลด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา ไม่ติดไม่ติดไม่มีติดลิขสิทธิ์หรอกผม อะไรก็ติดลิขสิทธิ์พี่ผมรู้จัก พี่อะไรก็ติดลิขสิทธิ์พี่ผมรู้จัก วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยเอาไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลากินแก๊ปต่อหน้าแม่งเลย หยามมาพี่อย่าโคตรหยามพี่พี่ยอมได้พี่
ไปเร็วรีบไปเร็ว
เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดทนรอได้ไหมจะก้าวผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำตามซื่อตรงขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา อยู่ไหน บายบาย เดี๋ยวถ่ายติดกำแพงเลยพี่ เดี๋ยวปัดทุ่มโทเดียมเลย ผมยังเล็งไม่ค่อยได้พี่ ผมต้องฝึกอยู่ ผมยังไม่เก่งพอพี่ ผมต้องฝึกก่อนพี่แป๊บนึงผมยังสโคปเมาส์ไม่ค่อยแม่นเลยพี่ ต้องรอ วันนี้ชาติเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติหมาไม่ยอมแพ้พ่าย จะยอมได้อย่างไร กูโดนแน่